ผมออกเสียงว่า am am เราฟังเสียงแล้วเราได้ยินเสียงแอะขึ้นต้นใช่ไหมครับ ก็เขียนเป็นตัว a a เสียงแอะ ฟังอีกครั้งหนึ่ง am เสียงตามมาหลังจากเสียงแอะก็คือเสียง เสียงมใช่ไหมครับ อันนี้เราก็เลยเขียนคำว่า am ได้แบบนี้นะครับแอะม am แบบนี้ ทีนี้คำที่สองอันนี้ให้เพื่อนๆฟังดูครับคำนี้คำว่า ass อีกครั้งหนึ่งครับคำที่สอง ass คำนี้แปลว่าก้นนะครับ มี 3 ตัวอักษรนะครับ มาดูเฉลยพร้อมกันก่อนนะครับคำที่ 2 ass a เสียงแอะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมรุดในช่อง Super Ruth นะครับ ในคลิปนี้เรามาอยู่ในช่วงใหม่ของเรานะครับ ช่วงเขียนให้ได้นะครับ เขียนให้ได้ในช่วงนี้ทำขึ้นมา ช่วยให้เพื่อนๆที่อ่านได้แล้วนะครับ จะมาเขียนได้ เหมือนถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินนะครับ ฟังพูดอ่านเขียน ทักษะพวกนี้มันจะต่อกันนะครับ เหมือนฟังถ้าเราฟังเยอะๆ แล้วก็ฝึกพูดเราก็จะพูดได้นะครับ อ่านเหมือนกัน ถ้าเราอ่านเยอะๆจำเสียงได้นะครับ เราก็จะเขียนได้เหมือนกัน ก็เลยอยากทำช่วงนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ มีเพื่อนๆคอมเมนต์ว่าอ่านเนี่ยอ่านพอได้แล้วนะครับ แต่ว่าเขียนเนี่ยเขียนไม่ได้เลยนะครับทำยังไงดี เราก็จะมาฝึกเขียนกันใน EP นี้นะครับ โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปเริ่มเนื้อหาก็ฝาก Facebook Fanpage ไว้ให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กด See First กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันครับในเนื้อหาของเรานะครับในเขียนให้ได้เนี่ยเหมาะสำหรับใครนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่จำเสียงพยัญชนะได้แบบแม่นแล้วนะครับ แล้วก็จำเสียงสระนะครับ สระเสียงสั้น A เป็นเสียงแอะ E เสียง A I เสียง E O เสียงอแล้วก็ U เสียงอะเนี่ยได้แม่นแล้วนะครับ เราก็จะมาฝึกเขียนไปด้วยกันนะครับ โอเค เขียนให้ได้เนี่ยใน EP นี้เราจะเริ่มจากคำเสียงสั้นนะครับ เป็นคำง่ายๆ คำที่เราจะมาดูในคลิปนี้เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่มีสระในคำ1ตัวนะครับเริ่มต้นด้วยสระ1ตัว และมีตัวสะกดในคำอย่างเช่นคำนี้นะครับที่ผมวงเล็บไว้ให้คำว่า it ถ้าเราอ่านได้ว่า it แล้วนะครับ เราจะเขียนยังไง อันดับแรกต้องให้เพื่อนๆฟังคำศัพท์นี้ก่อนนะครับคำนี้อ่านว่า it เสียงถ้าเราฟังดีๆเนี่ยเสียงแรกที่เราได้ยินคือเสียงอีใช่ไหมครับคำว่า it เสียงอีขึ้นต้น เราก็เลยเขียนตัว i ลงไปนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยตัว i นะครับเสียงสั้นเสียงอี ถัดไป คำนี้ออกเสียงอีกหนึ่งครั้งนะครับคำว่า it เสียงถัดมาจากเสียงอีก็คือเสียง t เสียง t นะครับเราก็เขียนตัว t ลงไปนะครับคำนี้ก็จะเขียนได้แบบนี้นะครับเป็น e t it นะครับ it it เขียนแบบนี้นะครับแล้วก็ยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งคำไว้ให้เพื่อนๆนะครับสมมติผมอ่านออกเสียงคำนี้มาว่า us แบบนี้นะครับเสียงแรกที่เราจะได้ยินคือเสียงอะไรเอ่ยเสียงอะใช่ไหมครับ us เสียงอะคือตัวไหนเอ่ยตัว u นะครับเราได้ยินเสียงของตัวอักษรตัวไหนเขียนตัวนั้นลงไปเลยนะครับและเสียงถัดมาก็คือเสียง เสียง s ของตัว s ใช่ไหมครับก็เขียนตัว s ตามลงไปก็จะได้เป็นคำว่า us มานะครับเป็น us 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 แบบนี้นะครับนี่คือการเขียนแบบคร่าวๆนะครับในคลิปนี้เราก็จะมาเขียนแบบนี้แหละนะครับ ก่อนที่เราจะสามารถไปเขียนได้เราก็ต้องฝึกอ่านคำก่อนใช่ไหมครับฝึกอ่านคำปุ๊บแล้วเราค่อยจะไปเขียนด้วยกันนะครับอันนี้เป็นคำศัพท์ผมลิสต์มาให้ในหมวดของตัว A เนี่ยจะมี8ตัวตามนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าตัวเองแม่นคำศัพท์แล้วนะครับสามารถอ่านได้แล้วแหละแล้วก็รู้ความหมายด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถกดเลื่อนไปแล้วก็ไปถึงตอนที่เราฝึกเขียนไปด้วยกันได้นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มฝึกอ่านไปด้วยกันก่อนนะครับ โอเคมาที่คำศัพท์คำแรกกันนะครับคำนี้คำว่า add นะครับ a เสียง a d เสียง d a d add add แปลว่าเพิ่มนะครับ คำที่สองคำนี้คำว่า act a เสียง a c เสียง k a k act นะครับเราค่อยไปใส่เสียง t ข้างหลังนะครับเป็น act act แปลว่าแสดงนั่นเองนะครับถัดมาคำที่3ของเราคำว่า am a เสียง a m เสียง m a m am Am แปลว่าเป็น หรือแปลว่าคือก็ได้นะครับคำถัดมาคำนี้คำว่า an นะครับ a เสียง a n เสียง n a n an an แปลว่าอย่างหนึ่งนะครับ ถัดไปคำนี้คำว่า and มีเสียงท้ายคำนิดนึงนะครับ and a เสียง a n เสียง n นะครับ a n and แล้วเราค่อยไปใส่เสียงของตัว d ท้ายคำก็เลยเป็น and the จะมีนิดเดียว and ตัวนี้แปลว่าและ ถัดมาคำนี้คำว่า as นะครับ a เสียง a s สองตัวก็เสียงเสครับ a s ass ass แปลว่าก้นนั่นเองนะครับเนี่ยก้นน้องแมว <laughs> ถัดมานะครับคำที่ 7 คำนี้คำว่า as as เหมือนกัน a เสียง a s เสียงเส a s as as ตัวนี้แปลว่าเช่นนะครับ และคำสุดท้ายของหมวดตัว a คือคำนี้คำว่า at a เสียง a t เสียงเธอ at her at at แปลว่าที่นั่นเอง หลังจากที่เราฝึกอ่านแล้วก็ได้รู้ความหมายกันไปแล้วนะครับ ฝึกอ่านแล้วผมว่าเราต้องเขียนได้นะครับ เขียนยังไง อันดับแรกให้เพื่อนๆเตรียมกระดาษมาก่อนนะครับ แล้วก็ดินสอหรือปากกาก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวก ทีนี้มาฟังคำที่ผมออกเสียง เสร็จแล้วผมออกเสียงคำนั้นว่ายังไง เพื่อนๆเขียนตามนะครับ คล้ายๆ กับเขียนตามคำบอกนั่นแหละนะครับ มาที่คำแรกของเราอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ก่อนคำที่ 1 ผมออกเสียงว่า am am เราฟังเสียงแล้วเราได้ยินเสียงแอะขึ้นต้นใช่ไหมครับ ก็เขียนเป็นตัว a a เสียงแอะ ฟังอีกครั้งหนึ่ง am เสียงตามมาหลังจากเสียงแอะก็คือเสียงอืมเสียงมใช่ไหมครับ อันนี้เราก็เลยเขียนคำว่า am ได้แบบนี้นะครับ a m am แบบนี้ ทีนี้คำที่2อันนี้ให้เพื่อนๆฟังดูครับคำนี้คำว่า ass อีกครั้งหนึ่งครับคำที่2 ass คำนี้แปลว่าก้นนะครับ มี 3 ตัวอักษรนะครับ โอเค ให้เพื่อนๆกด pause นะครับ หลังจากเขียนเสร็จปุ๊บแล้วค่อยมาฟังคำที่ 3 เขียนคำที่ 3 เสร็จแล้วค่อยไปต่อคำที่ 4 แบบนี้นะครับ กด pause กดหยุดคลิปเป็นคำๆไปนะครับ โอเคคำที่ 3 คำนี้คำว่า at อีกครั้งหนึ่งนะครับคำที่ 3คำว่า at โอเค เขียนคำที่ 2 และคำที่ 3 เสร็จแล้ว มาดูเฉลยพร้อมกันก่อนนะครับคำที่ 2 ass a เสียง a S S A S ass นะครับ ass แปลว่าก้นนั่นเองนะครับ คำที่ 3คำว่า at นะครับ at at นะครับตามตัวเลย at แปลว่าที่นั่นเอง โอเคทีนี้อีก2คำคำที่ 4คำนี้เลย คำว่า and and มี3ตัวอักษรนะครับ and แปลว่าและ ถัดมาคำที่ 5 ของเราคำนี้คำว่า add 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 ตัวนี้แปลว่าเพิ่มนั่นเองคำนี้ก็มี3ตัวอักษรนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆเขียนเสร็จแล้วมาดูเฉลยไปพร้อมกันครับคำที่ 4 and a n and สามตัวอักษร and แปลว่าและ ทีนี้คำที่ 5คำว่า at a d at นะครับสามตัวอักษรเหมือนกัน at ตัวนี้แปลว่าเพิ่ม ทีนี้มาที่หมวดของคำศัพท์ตัว e นะครับตัว e เนี่ยมีแค่3คำศัพท์นะครับโอเคมาอ่านไปพร้อมกันก่อนนะครับคำแรกคำนี้ eb e เสียง a b เสียง b a b eb คำนี้นะครับแปลว่าลดลง eb เนี่ยส่วนมากจะเจอได้ในแบบคลิปวิดีโอออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับคำว่า eb ถัดมาคำที่2นะครับคำนี้ง่ายนะครับคำว่า egg นะครับ egg e เสียง a g เสียง g a g egg egg แปลว่าไข่นั่นเองและคำสุดท้ายคำที่3คำว่า end e เสียง a n เสียง n นะครับ a n end ค่อยมาใส่เสียงตัว d ตามท้ายนะครับเบาๆ end แปลว่าจบนั่นเองนะครับ มีแค่3คำมาลองฝึกเขียนกันครับคำแรกที่ผมเลือกมาให้คำนี้ คำว่า egg อีกครั้งหนึ่งคำว่า egg แปลว่าไข่นะครับคำนี้ง่ายมากนะครับ ถัดไปคำที่สอง คำว่า end end คำนี้3ดอกสอนเหมือนกันแปลว่าจบนะครับ end และคำที่3คำนี้ที่เลือกมาให้คือคำว่า ebb ebb 3ตัวอักษรเหมือนกัน ebb แปลว่าลดลงนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆเขียนเสร็จแล้วมาดูกันครับคำที่1คำว่า egg a g egg โอเคถัดไปคำที่2คำว่า end a n end และคำที่ 3คำสุดท้ายคำว่า eb a b eb ที่แปลว่าลดลงนั่นเองนะครับ3คำนี้ในหมวดตัว e เพื่อนๆน่าจะถูกหมดเนาะเพราะว่ามันน้อยน้อยกว่าหมวดอื่นนะครับ โอเคทีนี้เรามาต่อที่คำศัพท์หมวดตัว i นะครับตัว i มาที่คำแรกก่อนตัว i เสียง e นะครับ ตัว f เสียง f e f if e f if if แปลว่าถ้านะครับ ถัดไปตัว i เสียง e เหมือนเดิมตัว l เสียง l e l ill e l ill แปลว่าป่วย ถัดมาคำที่ 3 ตัว i เสียง e ตัว n เสียง n e n in e n in แปลว่าใน ข้างในนะครับ ถัดมาคำที่ 4 ของเราตัว i เสียง e ตัว s s e s is e s is is แปลว่าเป็นหรือคือนะครับและคำสุดท้ายคำที่ 5 คำนี้ it ตัว i เสียง e ตัว t เสียง t e t it นะครับ it แปลว่ามันนะครับคำสองคำนี้คือคำว่า is กับคำว่า it จะมีความคล้ายกันอยู่แต่ต่างกันที่เสียงท้ายนะครับอันนี้ e มันจะมีเสียง ของตัว s นะครับแต่อันนี้ it นะครับจะมีเสียง t ของตัว t นะครับต่างกันที่ตรงนี้ หลังจากที่อ่านมาแล้วเรามาฝึกเขียนกันคำที่ 1คำนี้คำว่า ill นะครับ อีกครั้งหนึ่ง ill โอเค คำที่สองคำนี้ is อีกครั้งหนึ่ง is ถัดมาคำที่สามคำนี้คำว่า in in โอเคเพื่อนๆเขียนให้เสร็จนะครับถ้าเพื่อนๆเขียนเสร็จแล้วมาดูคำเฉลยพร้อมกันนะครับคำแรกคำว่า ill e l ill นะครับ e l ill แปลว่าป่วยนั่นเองคำที่สองคำว่า is e s is ตัว s นะครับ is ไม่ใช่ตัว t เนาะคำนี้ is ถัดไปคำที่สาม in e n in โอเคเพื่อนๆคนไหนที่ถูกทั้ง3คำบ้างนะครับเยี่ยมมากเลยเข้าใจแล้วถัดมาอีก2คำนะครับคำที่4คำนี้ คำนี้คำว่า it อีกครั้งหนึ่งนะครับ it และคำที่ 5 ของเราคำนี้คำว่า if คำที่ 5 อีกครั้งหนึ่งคำว่า if โอเคมาดูเฉลยพร้อมกันครับคำที่ 4 it e t it แบบนี้นะครับและคำที่ 5 if e f if แบบนี้นะครับ โอเคไปต่อกันที่ตัว O นะครับเหลือแค่ตัว O กับตัว U อ่ะมาถึงตัว O แล้วนะครับ ตัว O มีคำศัพท์ 4 คำมาที่คำแรกนะครับคำนี้คำว่า odd O เสียงอ D เสียง d o d odd odd แปลว่าแปลก ถัดไปคำนี้คำว่า off O เสียงอ F เสียง f o f off off แปลว่าของ ถัดไปคำที่ 3 คำนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับแต่ว่ามี คำนี้คำว่า opt opt นะครับ O เสียงอ P เสียง p o p opt มาใส่เสียง t ข้างหลังนะครับเป็น opt แปลว่าเลือกนะครับและคำสุดท้ายของเราคำว่า on O เสียงอ N เสียง n o n on on แปลว่าบนด้านบน แบบนี้นะครับ โอเค อ่านเสร็จแล้วมาเขียนด้วยกันอันนี้มีแค่4คำนะครับ คำแรกของเรา คำแรกคือคำว่า odd อีกครั้งหนึ่ง odd ถัดมาคำที่สอง คำนี้คำว่า on on นะครับ มาเฉลยกันก่อนนะครับค่อยไป 3 4 คำแรก odd o d odd นี่นะครับ odd odd แปลว่าแปลก คงจำกันได้อยู่คำที่สอง on o n on on แปลว่าบนด้านบนนะครับโอเคมาต่อที่คำที่3ครับคำที่3คำนี้คำว่า opt opt นะครับมี3ตัวอักษรนะครับคำนี้ opt และคำสุดท้ายของเราคำที่4คำนี้คำว่า off อีกครั้งหนึ่งนะครับ off โอเค ถ้าเพื่อนๆเสร็จแล้วมาดูเฉลยพร้อมกันนะครับคำที่3คำนี้ opt o p opt นะครับถ้าเพื่อนๆไปเขียน o แล้วก็เธอเลยมันจะอ่านว่า opt นะครับ คำนี้ opt แบบนี้และคำที่4 off O เสียงอ F F O F off แบบนี้โอเคคำสุดท้ายของเรานะครับ หมวดตัว U มีแค่ 3 คำเอง มาสู้ๆครับ มาที่คำแรกคำว่า up ตัว U เสียงอะ ตัว P เสียง p อะ p up up แปลว่าขึ้น ถัดมาตัว U เหมือนเดิมเสียงอะนะครับ ตัว S เสียง s a s us us แปลว่าพวกเรานะครับ ถัดไปนะครับตัว U เสียงอะ ตัว N เสียง n อะ n un แปลว่าไม่นะครับ เป็นคำ prefix นั่นเอง โอเค เมื่อเราอ่าน 3 คำนี้เสร็จแล้ว มาคำที่ 1 ของเราคำนี้คำว่า us us แปลว่าพวกเรา ถัดมาคำที่ 2 คำนี้ผมเลือกให้คำว่า un un และคำสุดท้ายคำที่ 3 ของเรานะครับคำนี้คำว่า up up นะครับ up แปลว่าขึ้นนะครับ เพื่อนๆน่าจะคุ้นคำนี้แหละ โอเค ถ้าเพื่อนๆเขียนเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูพร้อมกันนะครับ ว่ามันคือคำว่าอะไรบ้างนะครับคำที่ 1คำว่า us a s us นะครับ ถูกกันหรือเปล่า ถัดมาคำที่ 2 นะครับคำว่า un a n un และคำที่ 3 ของเรา up a p up แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกหมดแล้วนะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ อันนี้เป็นโบนัสละกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะเอามาปนกัน เพื่อนๆคนไหนที่อยากทำต่ออีกนิดนึง โอเค มาทำไปด้วยกันนะครับ อันนี้ผมเลือกมา 6 คำนะครับ ผมขอปนกันเลยนะครับคำที่ 1คำว่า up อีกครั้งหนึ่งคำที่ 1คำว่า up คำนี้แปลว่าขึ้นนะครับ ถัดไปคำที่ 2คำนี้คำว่า in อีกครั้งหนึ่งนะครับ in แปลว่าในนะครับ ข้างใน ถัดไปคำที่ 3คำนี้คำว่า at อีกครั้งหนึ่ง at นะครับ แปลว่าที่นั่นเองนะครับ 1 2 3 ถ้าเพื่อนๆเขียนเสร็จแล้วมาดูเฉลยพร้อมกันนะครับคำแรกคำว่า up a p up แบบนี้คำที่ 2คำว่า in i n in แปลว่าในข้างใน และคำที่ 3คำว่า at นะครับ at At แปลว่าที่นั่นเองนะครับ ผ่านมาแล้วครึ่งทาง ถัดไปนะครับคำที่ 4คำนี้คำว่า egg egg แปลว่าไข่นั่นเองนะครับ ถัดไปคำที่ 5 ครับ คำว่า odd อีกครั้งหนึ่งคำที่ 5 odd ตัวนี้ 3 ตัวอักษร odd แปลว่าแปลกนะครับ ถัดไปคำที่ 6 คำสุดท้ายของเราในเรื่องนี้เลย คำนี้คำว่า is อีกครั้งหนึ่งนะครับคำว่า is โอเคถ้าเพื่อนๆเขียนเสร็จทั้งหมดแล้วมาดูเฉลยครับ คำที่ 4 egg a g egg แปลว่าไข่ครับคำที่ 5 คำว่า odd o d odd แปลว่าแปลกนั่นเอง และคำสุดท้ายของเราคำว่า is คำนี้จะเห็นแบบบ่อยมากนะครับ e s is โอเค เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆทำได้บ้างไหมเอ่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำได้แบบเป็นส่วนมากแทบจะไม่ผิดเลยนะครับ เยี่ยมมาก ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ ทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ สามารถกดย้อนคลิปแล้วก็ฝึกทำมันจะจำได้เองนะครับ ยิ่งเราทำบ่อยเราก็ยิ่งจะจำได้แล้วก็เขียนได้แม่นนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการเขียนให้เพื่อนๆนะครับ ในการเริ่มเขียนว่าคำคำนั้นมันควรจะเขียนว่าอะไรนะครับ ก็มีประมาณนี้ ยังไงคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นอ่านให้ออกหรือว่าเขียนให้ได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็รับชมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ